สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวใหญ่เข้ามาว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียอย่างหนักสำหรับการรุกในพื้นที่โวเลดาโดยยุทธวิธีการรุกแบบ Mad-Max ของรัสเซียนั้นก็ล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่าส่วนการรบกันในพื้นที่อื่นของยูเครนจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 เดี๋ยวเราจะไปติดตามการรบที่วูเลดากันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้สไตล์การรบของกองทัพรัสเซียในชีวิตจริงนั้นมันก็ไม่ได้ต่างไปจากหนัง Mad Max Fury Road สักเท่าไหร่ครับโดยจากภาพเราจะได้เห็นว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มอเตอร์ไซค์จำนวนมากสำหรับภารกิจเคลื่อนย้ายทหารราบเข้าสู่แนวป้องกันของยูเครนแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไปไม่ถึงถูกทหารยูเครนโจมตีระหว่างทางเสียหายย่อยยับนอกจากนี้รัสเซียยังคงมีการปรับปรุงยานเกราะแบบ MTLB ให้ดูน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่สามารถกันอะไรได้มากนักหรอกครับทหารยูเครนก็สามารถจัดการให้พวกมันพังราบลงได้อยู่ดี ส่วนรถจักรยานยนต์ที่กองทัพรัสเซียใช้ในการบุกบล็อกเกอร์ทางการทหารชาวยูเครนได้กล่าวว่าประเทศจีนเป็นผู้จัดหารายใหญ่ให้กับกองทัพรัสเซียเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ราคาถูกที่ผลิตในจีนคือจีนเนี่ยไม่กล้าส่งอาวุธตรงๆให้กับรัสเซียนะครับอย่างมากก็จะเป็นพวกรถขนาดเล็กต่างๆเอามาไว้ให้รัสเซียใช้งานในสนามรบซึ่งก็ถือว่าช่วยอะไรรัสเซียได้ไม่มากในทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ครับแต่ว่าในทางการเงินจีนก็มีการอุดหนุนรัสเซียในเรื่องของการซื้อน้ำมันด้วยครับและนี่ก็คืออีกภาพหนึ่งที่รถขบวน Mad-Max ของรัสเซียได้ถูกทำลายไป ถึงแม้ว่าการใช้มอเตอร์ไซค์จะทำให้พวกเขามีความคล่องตัวและลดความเสี่ยงจากกับดักดงทุ่นระเบิดมากขึ้นแต่โดยทั่วไปแล้วยูเครนได้เตรียมการรับมือเรื่องนี้เอาไว้เป็นอย่างดีซึ่งนักวิเคราะห์ทางการทหารได้กล่าวว่าหากรัสเซียใช้มอเตอร์ไซค์ทีละคัน2คันจะทำให้ยูเครนนั้นตอบสนองได้ยากไม่ว่าจะเป็นการตรวจการหรือการใช้โดรนแบบ FPV ไล่ล่าทำลายครับ อย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้งานกลุ่มมอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มใหญ่พวกเขาจึงถูกตรวจพบได้ง่ายและถูกกำจัดได้ง่ายด้วยปืนใหญ่สนามโดรนหรือแม้กระทั่งปืนกล เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นั้นพวกมันไม่มีเกราะจึงเป็นอะไรที่เสี่ยงมากสำหรับทหารราบรัสเซียครับซึ่งการบุกในครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็ถูกสกัดกั้นและล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่าในพื้นที่ของเมืองวูเลดาและพบว่ายานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียอย่างน้อย5คันถูกทำลายซึ่งจากภาพที่เห็นเราจะได้เห็นว่ารถถังแบบ T-72 ของรัสเซียอย่างน้อย1คัน ถูกทำลายลงแบบราบคาบ ป้อมปืนนั้นระเบิดเหลือแต่ซาก เป็นภาพที่บ่งบอกถึงความสูญเสียอย่างย่อยยับของกองทัพรัสเซียได้เป็นอย่างดีเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบในพื้นที่อื่นๆกันบ้างนะครับโดยกองทัพยูเครนนั้นได้รายงานว่าพวกเขาสามารถขับไล่การโจมตีของกองทัพรัสเซียในเขตพื้นที่ของคูเปียนได้จำนวน 17 ครั้งครับแต่ว่าเขตที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนั้นก็คือแนวรบที่โปคอฟซึ่งในจุดนี้ยูเครนระบุว่าสามารถขับไล่การโจมตีของกองทัพรัสเซียได้ถึง 44 ครั้งในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นก็ถือได้ว่าแนวรบของยูเครนนั้นยังคงมีความดุเดือดในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะแนวรบทางด้านทิศตะวันออกนะครับส่วนแนวรบทางด้านคาคีฟนั้นยูเครนก็ยังคงทำการรุกหนักกองทัพรัสเซียต่อไป ในบริเวณพื้นที่ของโวฟชานนั่นแหละครับก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไป ในการที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ยูเครนจะเริ่มได้รับมอบอาวุธต่างๆเข้ามาแล้วแต่ว่าก็มีจำนวนที่ไม่มากมายอะไรนักนะครับก็ถือได้ว่าพวกเขานั้นแกร่งทั้งจิตใจ ทั้งร่างกายและก็สามารถทำการรบได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นภาพโดรนกามิกาเซ่ของทางยูเครนเข้าเล่นงานรถถังของกองทัพรัสเซียซึ่งจากภาพนั้นจะเห็นได้ว่ารถถังของรัสเซียก็พยายามที่จะซิ่งหนีแล้วนะครับแต่ว่าความเร็วนั้นมันก็ต่างจากโดรนมากและในที่สุดรถถังของรัสเซียก็แล่นไปเกยกับข้างทางแล้วก็ถูกทำลายลงได้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 2 กรกฎาคมฐานราบก็เสียชีวิตไป 1,280 นาย ยานเกราะ 16 คัน รถขนส่งทางการทหาร 74 คัน รถถัง 8 คัน ปืนใหญ่สนาม 56 กระบอก โดรน 21 ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง 3 ระบบ และขีปนาวุธอีก 2 ลูกครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราจะได้เห็นว่ากองทัพรัสเซียนั้นเริ่มที่จะรุกหนักเข้าใส่กองทัพยูเครนในหลายๆพื้นที่ นอกจากนี้พวกเขายังทำการตีหลอกในบริเวณพื้นที่ของคาคีฟด้วยครับ อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนก็ไม่ได้หลงกล ที่จะโยกกำลังทหารส่วนใหญ่ไปป้องกันเมืองคาคีฟ ยูเครนนั้นใช้แต่เพียงกองกำลังขนาดเล็กและอาวุธระยะไกลเข้าโจมตีกองทัพรัสเซีย ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีความสำเร็จในการผลักดันกองทัพรัสเซียให้ถอยห่างออกไปได้หลายตำแหน่งเช่นกันครับ ถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะใช้กลยุทธ์ในการทิ้งระเบิดขนาดใหญ่เข้าใส่แนวกำบังของยูเครนก็ตาม แต่ว่าทางการของยูเครนพวกเขาก็ยังคงสู้ต่อไปนะครับส่วนการรบกันทางด้านทิศตะวันออกนั้นแอดมินคิดว่ารัสเซียจะต้องใช้โอกาสนี้ในการพยายามยึดพื้นที่ของยูเครนให้ได้มากที่สุดก่อนที่ยูเครนนั้นจะได้รับมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 หรือว่าอาวุธอื่นๆที่มีความสำคัญเข้ามาครับโดยรัสเซียนั้นได้กล่าวว่าหากต้องการให้รัสเซียยุติสงครามในทันที ยูเครนนั้นจะต้องยกแคว้นลูฮันส์โดเนตซาปอริเซีย เคอร์ซอน แล้วก็พื้นที่ของแหลมไครเมียให้เป็นของรัสเซียนะครับ ซึ่งในจุดนี้แอดมินคิดว่าทางการของยูเครนจะไม่มีวันยอมรัสเซียอย่างแน่นอน เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดนั้นมันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งคิดเป็นประมาณ 20% ของประเทศยูเครน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมารับรองว่าในอนาคตนั้นกองทัพรัสเซียจะไม่รุกรานยูเครนต่อนะครับ อย่างไรก็ตามในอนาคตแอดมินก็เชื่อว่ากองทัพยูเครนจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอาวุธเองภายในประเทศ หรือว่าความช่วยเหลือจากพันธมิตรของยูเครน ก็ถือได้ว่ามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก และในท้ายที่สุดนะครับด้วยอุดมการณ์ที่ต้องการที่จะรักษาบ้านเกิดเมืองนอน รักษาชาติอธิปไตย และอนาคตเอาไว้ให้ลูกหลานของพวกเขา แอดมินเชื่อว่าทหารยูเครนนั้นยอมสู้สุดใจอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ